สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นแนวทางตรงกับวันเสาร์นะครับผมคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆหลักๆก็จะเน้นในรอบปกตินะครับ ส่วนแนวทาง เมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบของเรา ตัววิ่งมาดีมาดีกว่าตัวรูดนะครับผมเนาะ ตัวรูดนั้นไม่มาเลยหนึ่งมาแทนนะครับเนาะถ้าเกิด เลขเจ็ดเป็นหนึ่งเนี่ยน่าจะได้เฮกันนะครับผม ก็ผลที่ออกนะครับเฉพาะกิจสองห้าสามกับแปดหนึ่งนะครับของเราไม่มีนะครับ ส่วนในรอบพิเศษสามห้าห้ากับเก้าหนึ่งนะครับวิ่งเก้ามานะครับหรือว่าใคร เอาเก้ามาประกบคู่นะครับในตัวที่ผมเจาะนะครับเพราะว่าบางคลิปผมจะพูดว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบตัวรูดนะครับก็เอาตัวเด่นนะครับเนาะมาประกบคู่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครมาประกบคู่เข้าไปที่เก้าหนึ่งนะครับผมตรงๆด้วยเนาะ ส่วนในรอบปกตินะครับหนึ่งสองศูนย์กับเก้าสองนะครับวิ่งเก้ามาอีกแล้วนะครับก็อย่างที่บอกใครเอาเก้ามาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นก็เข้าไปที่เก้าสองนะครับ นะครับผม ตัวนี้เนาะเก้าสอง ส่วนเจ็ดนั้นไม่มานะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเน้นให้ปกติกับพิเศษก็ก็ถือว่ามานะครับเนาะมาในตัวเลขเก้านะครับส่วนตัวรูดไม่มานะครับ ส่วน วี ไอ พี สองสี่สามกับ สี่หนึ่งนะครับของเราไม่มีนะครับพี่อุตส่าห์ให้หกเจ็ด หกเจ็ดห้าเนาะเลขเรียงเนาะอันนี้ออกหนึ่งสองศูนย์ สอง สองสามสี่เนาะสองสี่สามเนาะนะครับไปไม่ถึงนะครับผม เลขเรียงนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่สลับศูนย์เม็ดเดียว ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งเลยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับเพื่อนใหม่นะครับเพื่อนเก่านะเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะ พี่ท่านใดที่ จะเข้าไปบ้านเสี่ยงโชคก็ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับบ้านขุมทองนาคานะครับผมก็ เข้าไปกดเข้าไปนะครับง่ายๆนะครับพี่น้องไม่ยากบางท่านก็ถามว่าเข้าไปแล้วยากหรือเปล่าไม่ยากนะครับก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็สอบถามแอดมินนะครับผม สำหรับนะครับ วันนี้นะครับผมให้ไปที่ ห้านะครับกับเก้านะครับพี่ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เก้านะครับ เน้น รอบปกติกับ วี ไอ พี นะครับผม ก็สลับเก้านะครับพี่เดินมาเดินมาหกวันติดแล้วนะครับหกวันติดนะครับพี่เฉพาะแค่ในรอบเฉพาะเอปกตินะครับไม่รวมรอบอื่นนะครับวันนี้ผมพูดถึงในรอบปกตินะครับ เก้านะครับพี่ๆไปย้อนรับชมดูได้นะครับถ้าเกิดมาวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับก็รอลุ้นกันนะครับก็ในในสูตรมันก็เด่นนะครับเด่นสองตัวนี้นะครับแต่ผมเลือกเอาเก้านะครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เด่นเจ็ดกับเด่นเก้าผมก็เลือกเอาเจ็ดมารูดไม่เข้านะครับ เก้ามาเด้งๆเลยเมื่อวานนี้ สายรูดนะครับผมก็จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะครับผม ก็เมื่อคืนนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับดาวโจนส์ วี ไอ พี ด้วยนะครับพี่ๆ นะครับมาในตัวเจาะแล้วก็แตกสามตัวด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ ก็ช่วงหัวค่ำเจ็บนะครับรอบดึกของเราก็ถือว่ามาอยู่นะครับพี่ๆตั้งแต่ เราสตาร์ วี ไอ พี แล้วก็ฮานอยเอ็กต้าด้วยนะครับที่ผมลงให้ในกลุ่มนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับผมแล้วก็เก้าแปดนะครับในใจก็ชอบเลขเบิ้ลอยู่นะครับเพราะว่าวันที่วันเสาร์ที่เนี่ยเขาชอบมาเลขเบิ้ลนะครับ สามตัวนะครับผมให้ไป ที่เลขสองนะครับ สองเก้าศูนย์ สองเก้าห้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือว่ารับชมหนังขยาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ก็แนวทางในวันเสาร์นะครับก็ขอให้มาเด้งๆนะครับปังๆทั้งสี่นอยก็แล้วกันนะครับเน้นรอบปกติรอง วี ไอ พี นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ